หัวใจของการทำธุรกิจการค้า ก็คือเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนะครับ รู้ได้อย่างไรว่าจะต้องเอาอะไรมาผนวกกับอะไร ครับ สวัสดีครับ ผมชยพล สุพัฒนคูณนะครับ ประกอบธุรกิจอยู่ที่บริษัท Patthana Kollakarn Engineering จำกัดนะครับ บริษัทของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับระบบอุปกรณ์ขนถ่ายลำเลียง Conveyor System นะครับ คลังสินค้า คลังสินค้าอัตโนมัติ และระบบจัดจ่ายสินค้าอัตโนมัติ ผมจบจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีนะครับ ก็ผมเข้ามาเรียนตั้งแต่ปี 2537 นะครับ ก็จบมาน่าจะสักประมาณ 20 กว่าปีละ โดยภาคสาขาที่ผมเรียนเนี่ยผมเรียนการค้าระหว่างประเทศ ตอนที่เรียนจบเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปทำงานข้างนอกนะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้วิชานะครับในเรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออก term Incoterm อะไรต่างๆด้วย แต่ก็เนื่องจากตอนนั้นยังเด็กอยู่ใน scope งานที่รับผิดชอบก็ไม่ได้เยอะอะไรมากจนกระทั่ง ผมก็กลับมา เริ่มต้นทำธุรกิจเองละ ซึ่ง จริงๆแล้ว ธุรกิจที่เริ่มต้นทำเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับศาสตร์ที่เรียนมาจากหอการค้าเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าที่เราเรียนมาเรียนภาคบริหาร แต่งานที่เราทำเนี่ยเราทำเป็นงานภาควิศวกรรม นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนที่เรามาทำธุรกิจเองเนี่ยสิ่งที่หอการค้าเขาปลูกฝังเรามาตั้งแต่เล็กก็คือสอนให้เราเป็นรู้จักเป็นผู้ประกอบการนะครับ ก็องค์ต่อเรื่องของทักษะของงานนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องไปศึกษา แต่ผมว่าหัวใจของการทำธุรกิจการค้า ก็คือเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนะครับ รู้ได้อย่างไรว่าจะต้องเอาอะไรมาผนวกกับอะไร เพื่อให้เกิดเป็นธุรกิจเกิดขึ้น ผมเริ่มต้นคนเดียวเลยนะครับจนกระทั่งเรามีทีมงานใหญ่ขึ้นมากขึ้น จนปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ 80 กว่าท่านนะครับ ในส่วนของตัวโรงงานเราก็ได้เอาองค์ความรู้ต่างๆ มาประยุกต์ใช้มีการ wrap up เอาองค์ความรู้ต่างๆนะครับ มาไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านของการเงิน การตลาด การจัดการเรื่องของ organization behavior ต่างๆ OM นะครับ ก็มีมาใช้ แต่พอทำธุรกิจไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็เริ่มเกิดเรื่องความรู้สึกว่าตันนะครับ เหมือนกับ เอ๊ะทำไมเราขยายธุรกิจไม่ได้ทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน ในประกอบกับธุรกิจการค้าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่เร็วแรงขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนมหาวิทยาลัยหอการค้าในระดับชั้นปริญญาโทนะครับ ภาคสาขาก็ ผู้ประกอบการนะครับ IE นะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่าทุกวิชาความรู้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเงินนะครับ การตลาด การจัดการนะครับ รวมถึงหลักสูตรวิชาใหม่ๆอาทิเช่นดิจิทัลนะครับ ซึ่งผมมองว่า Digital is Life นะครับ ในโลกปัจจุบันนี้เราได้รับความรู้เนี่ยตลอดระยะเวลาในหลักสูตรมาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากทีเดียว ผมสามารถเอาความรู้ต่างๆมานั่งวิเคราะห์กับธุรกิจองค์กรของเราเองเนี่ยพบว่าไม่ว่าจะเป็นเอา 7S มาก็ดีนะครับ 7P มาในเรื่องของการตลาด เอาเป้าหมายทางการเงินนะครับมาเป็นตัวตั้งต้นในการที่จะวางเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจเราต่อจากนี้ 1 ปี 2 ปี 3 ปี และรวมถึงตั้งเป้าที่จะไปทำธุรกิจ ที่ต่างประเทศใน AEC นะครับซึ่งเนื้อหาต่างๆที่เราได้เรียนนั้นนะครับเราก็นำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ยิ่งตอนที่ทำ IS เนี่ยเราก็ได้เอาธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับเอามานั่งทำเคสจริงๆ ปรากฏว่าเราเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถือว่า เมื่อเปรียบเทียบค่าเทอมอะผมถือว่าผมคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะ break through ได้เลยว่าโอเค เราเข้าใจแล้วว่าที่แล้วมาธุรกิจเราติดลมอะไรนะครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าภูมิใจก็คือหลังจากที่เราเรียนเนี่ยผมก็ได้มีการเข้าร่วมโครงการกับทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ การเข้าร่วมห่วงโซ่คุณค่าระดับสากลนะครับซึ่งของทางบริษัทเราเนี่ย ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับจาก 50 บริษัท แล้วก็เป็นดีเด่น 5 บริษัทนะครับผมเราก็ได้รับรางวัลนะครับ ซึ่งโครงการนี้ของทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้ร่วมกับ Global Chain ในเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับ value chain กับธุรกิจใน AEC และญี่ปุ่นเป็นหลัก ซึ่งน่าจะมีธุรกิจ SME เนี่ยในระดับภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมากกว่า 40,000 บริษัท ซึ่งผมก็มองว่าถ้าวันก่อนผมไม่ตัดสินใจมาเรียนที่หอการค้าในภาคปริญญาโท ผมอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของความจำเป็นของ value chain คืออะไรนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันสามารถจะมาต่อยอดอะไรกับธุรกิจใน SME ในสภาวะการแข่งขันที่รุนแรงอย่างนี้ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ตลอดระยะเวลามาก็น่าจะเรียกว่าเป็นเนื้อแท้ของทางหอการค้าไปละ แล้วก็ผมมีความภูมิใจที่สุดนะครับ ที่จะบอกว่าผมเป็นนิสิตของหอการค้าไทยครับ